อ่าต่อมานะครับเป็นวงจรที่ห้านะครับอุปกรณ์ทำงานของเราก็จะมี วาล์วสามทับสองนะครับทำงานด้วยมือกับด้วยสปริงนะครับเราก็ใส่ไว้ในวงจรเลยนะครับ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งคือวาล์วสามทับสองนะครับทำงานด้วยมือกับด้วยสปริงเหมือนกันนะครับ อ่าต่อมานะครับเราจะใช้ วาล์วห้าทับสองนะครับ ทำงานด้วยลมกับด้วยลมนะครับเราก็ใส่เข้าไปในวงจรนะครับ อ่าสุดท้ายก็คือจะเป็น กระบอกสูบสองทางนะครับทำงานด้วยลมกับด้วยลมนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้สายลมนะครับ ในการต่อวงจรนะครับผม ช่อง หนึ่ง พี ก็คือสายลม ต่อจากถังลมโดยตรงนะครับ จากช่อง สอง เอ นะครับเราก็จะต่อไปที่ วาล์วห้าทับสองนะครับทางด้านหัวนะครับ ครับต่อมานะครับเราต่อจากช่อง สอง เอ นะครับ ของวาล์วตัวนี้นะครับต่อเข้ากับส่วนท้ายของวาล์วห้าทับสองนะครับ นะครับต่อมานะครับช่อง หนึ่ง พี ของวาล์วห้าทับสองนะครับก็คือช่องต่อ จากถังลมโดยตรงนะครับ นะครับ แล้วต่อมานะครับเราก็จะใส่ สายลมนะครับเข้ากับกระบอกสูบทางด้านท้ายนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับก็คือใส่สายลมนะครับทางด้านหัวครับผม ทำการจัดสายให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิดสไลด์วาล์วนะครับทำให้ลมเข้าสู่ระบบ เราก็กดวาล์วตัวแรกนะครับ กดวาล์วตัวแรกจะทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ออกนะครับผม พอกดวาล์วตัวที่สองนะครับจะทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่กลับครับ ดูอีกครั้งนะครับ กดวาล์วตัวแรกนะครับจะทำให้กระบอกเคลื่อนกระบอกสูบเคลื่อนที่ออกนะครับ กดวาล์วตัวที่สองนะครับทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่กลับนะครับ นี่ครับคือวาล์วที่ห้าวงจรที่ห้าครับผม